สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ แม่ลั่น ช็อกมาก ไฮโซน้ำหวาน ช็อกมาก ตั้งตัวไม่ทัน นาวินต้าร้องลั่นบ้าน เมียท้องที่3 น่าจะกลายเป็นผู้หญิงที่ปั๊มนมนานที่สุดในโลก 10 ปีไปเลย ไฮโซน้ำหวาน ช็อกมาก ตั้งตัวไม่ทัน นาวินต้าร้องลั่นบ้าน เมียท้องที่3 ว่าที่คุณพ่อลูก3แล้ว คุณพ่อสุดหล่อ นาวินต้า ของลูกสาวน่ารัก2คน ล่าสุดวันที่ 5 มีนาคม 2566 ได้โพสต์คลิปมหัศจรรย์อัลตราซาวด์ของทายาทคนที่ 3 พร้อมแคปชั่นสุดปลื้มปิ่มว่า Magical Moment ด้านไฮโซน้ำหวานภรรยาก็โพสต์ภาพอัลตราซาวด์ลูกน้อยคนที่ 3 เช่นกัน พร้อมแคปชั่นแม่สุดเซอร์ไพรส์มากๆว่า มาเพิ่มอีกหนึ่ง แม่ช็อกมาก ตั้งตัวไม่ทันค่ะ พ่อดีใจร้องลั่นบ้าน น่าจะกลายเป็นผู้หญิงที่ปั๊มนมนานที่สุดในโลก จนตอนนี้ยังปั๊มอยู่รวม 6 ปี มีอีกคนก็ 10 ปีไปเลยค่ะ โดยมีทั้งเพื่อนๆคนบันเทิงและแฟนคลับเข้ามาร่วมแสดงความยินดีกับทั้งคู่จำนวนมาก อาทิ งุ้ย เบอร์ 3 มาแล้ว OMG ยินดีด้วยนะคะ ขอให้เป็นผู้หญิง 3 ใบเถาที่แสนสวยและน่ารักนะคะ ดีใจด้วยนะคะ ครอบครัวอบอุ่น พร้อมขนาดนี้ต้องมีเพิ่มแล้วค่ะ พี่ลูก้ากับน้องมาโกะจะเลื่อนขั้นเป็นพี่สาว จะมีน้องแล้ว เป็นต้น ขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ